ข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อคนท้องถิ่นขอบอก สวีดัสสวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่อีกแล้วนะครับ <laughs> กับงานต้อนรับวันเด็กแห่งชาติ ตามคำขวัญเก๋ไก๋สไลเดอร์ที่ว่ารักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนนะครับ เนื่องในวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานะครับหมู่บ้านนครทองเขาก็ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติกันขึ้นนะครับโอ้ยหมู่บ้านนี้ทุกๆปีกันเลย วัตถุประสงค์ที่เขาต้องการนอกจากจัดวันเด็กปกติแล้วก็เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคนในหมู่บ้านให้แน่นแฟ้นกันมากขึ้นด้วยครับ โดยในงานนี้นะครับก็ได้รับการจัดงานนะครับโดยคุณณรงค์พุ่มพวงนะครับประธานหมู่บ้านและอบต.นครทองรูปหล่อใจดีสปอร์ตสมุทรปราการนะครับ เจ้าเดิมอีกแล้วครับท่าน พร้อมด้วยนายสมพรเทียมเจริญผู้ช่วยประธานหมู่บ้านคนหล่อใจดีอีกคนนะครับหมู่บ้านนี้นี่มีแต่คนหน้าตาดีใจดีรวมตัวกันอยู่เลยนะครับเฮียก็อยากย้ายสำมะโนครัวมาอยู่บ้านแล้วครับเผื่อจะได้หน้าตาดีกับเขาบ้าง
หรือว่าเอาของรางวัลมาร่วมแล้วก็มามอบให้กับเด็ก แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะครับ แม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยนะครับวันนี้จะเป็นแม่ครัวพ่อครัว ก็ขอขอบคุณและที่ลืมไม่ได้นะครับ ขอบคุณทีมงานยอดข้าวนะครับที่ให้การสนับสนุน ทุกๆสิ่งทุกอย่าง
โดยในงานนี้นะครับมีกิจกรรมก็คือการแจกของรางวัลนะครับ เช่นจักรยานตุ๊กตารถบังคับวิทยุและนะครับรางวัลใหญ่สุดนั่นก็คือแท็บเล็ตนะครับโอ้ยเฮียอยากโยนอันนี้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยแท็บเล็ตต้องเป็นของเฮียแน่ๆยังไงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่มาร่วมจับรางวัลกันอย่างสนุกสนาน มีการลองเล่นเต้นรำของเด็กๆ ภายในงานก็สนุกสนาน ทุกคนก็มีรอยยิ้มมีความสุขกันทั่วหน้าเลย
เชิญเลยนะครับมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องๆนะครับใครจะมอบให้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ <laughs>
แฟนไปเที่ยวในผับขอลูกปับชีเริ่มมาอ่อยสะพานหน้าละห้อยแต่ในใจต้องจำมาจะเอาแฟนฉันไปสวยๆที่บ้านมาจากการใช้อำนาจจากการพกพาสะพานในการตัดไฟ จะเราอยู่ตุลีสกัดไม่งานชะงัดวิธีสถานให้ตามมารังควานให้จากการตกน้ำต่อไปจะเราอยู่ตุลีสกัด
ท้ายที่สุดก็ขอเก็บตกกับภาพบรรยากาศการเก็บกวาดสถานที่ให้สะอาดหมดจดดังสภาพเก่า เอารับผิดชอบรับผิดชอบกันไป
ไกลสุดไกล สุดปลายรุ้ง ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล เด็กน้อยเอ๋ยเจ้าฝันเจ้าใฝ่ ฝันถึงสิ่งใด บ้างนะ หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่อยากเป็น